พูดถึงว่าอะไรค่ะ ส่งมาได้ที่เบอร์ สี่ห้าหกศูนย์ สามสามสาม ครั้งละ สาม บาท หนึ่งในนั้นต้องมีคู่นี้แน่นอน ไบรท์เนส ค่ะ จัดให้ดูกันเลยดีกว่านะคะ ก็เก็บตกจากงานเปิดตัวละครเวทีสุนทราภรณ์ The Musical ในสัมภาษณ์ไม่เดี่ยวเลยไม่ได้ดูกันนะคะ นี่ก็มีฉายานะ เหนียงกับเหม่ง เออเหม่งนี่คือไบรท์นะคะ ส่วนน้องเนสคือเหนียงค่ะ ส่วนสัมภาษณ์ที่จะได้ดูกันนะคะ ก็จะมาพูดถึงความคลาสสิกนะคะ แล้วก็การลงความลงตัวกันระหว่างคู่นี้กับละครเวทีสุนทราภรณ์ The Musical นะคะ ซึ่งจะเล่นต้นปีหน้านะคะ แฟนคลับก็อย่าลืมไปเชียร์กันเยอะๆ แล้วก็ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้อย่าลืมไปเชียร์คอนเสิร์ตคู่นะคะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นเลยนะคะ อย่าลืมไปเดอะบรูมกับไบรท์เนสด้วยค่ะ เห็นว่าบัตรยังเหลืออีก สองร้อย ใบนะคะ ช่วยไปแจ๊กกะลีนหน่อยอุดหนุนเดี๋ยวพี่จะทำข่าวตลอดเลยนะคะเมื่อวานไบร์ทเนี่ยเอ่อเขาเรียกอะไรถ่าย magazine ติดต่อไปแล้วเขาบอกว่าขอเป็น exclusive ส่วนน้องเนสมีสัมภาษณ์เดี่ยวนะกับพี่สนยุคแน่นอนเดี๋ยวได้ดูกันนะคะ
ครับสวัสดีครับ
คู่จิ้นไบเนสเราถามถึงละครเวทีเรื่องนี้นิดนึง
ใช่ครับ
ได้ค่ะ ก็สำหรับละครเวทีเรื่องนี้ก็เป็นการร่วมงานครั้งแรกกับ เจ เอส แอล ของเราทั้งสองคนนะคะก็ตื่นเต้นมากค่ะที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆที่มากประสบการณ์นะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเขามามีมาสี่ครั้งแล้ว เอ้ยสามครั้งแล้วอันนี้ครั้งที่สี่
สามครับ ใช่
ใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นมากมีดีใจที่มีโอกาสได้มาร่วมงานค่ะ ก็ละครเวทีดีๆอย่างนี้เนี่ย มีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นมาก ยังไงบ้างคะไบร์ท
ใช่ครับผม ก็คือต้องขอบอกก่อนละครเวทีเรื่องนี้ชื่อว่าเพลงรักของเธอสุนทราภรณ์
อืม ค่ะ
The Musical ครับผม
ค่ะ
สำหรับใครที่เป็นคอสุนทราภรณ์อยู่แล้วก็
อืมคออย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> คอเพลง
โอเค โอเค
ก็มาดูกันเยอะๆนะครับผมห้ามพลาดเลยแล้วก็สำหรับใครที่อ่าแบบวัยรุ่นหรือว่าคนทั่วไปนะฮะก็อยากให้เชิญชวนมาดูกันเยอะๆเพราะว่าละครเวทีเรื่องนี้เป็นแนว
ค่ะ จ้ะ
comedy อ่าแล้วก็สนุกมากจริงๆด้วยนะครับผม
ถูกต้อง เป็น ใช่ครบรสค่ะ มีทุกมีทุกอย่างเลยตลกฮาเศร้าซึ้งโรแมนติก คือครบจริงๆ ใครชอบอะไรที่แบบรวมมิตรอย่างนี้
ใช่
ต้องห้ามพลาดค่ะ
แล้วดนตรีหรือว่าแนวเพลงเราเนี่ยก็จะนำมาปรับใหม่ให้เป็นทันสมัยขึ้นให้เข้ากับยุคสมัยขึ้นบทละครทุกอย่างก็จะแบบว่าร่วมสมัย
ใช่ ค่ะ
ก็คือสามารถเข้าใจได้ง่ายแล้วก็อินไปกับบทละครของเราได้ครับผม
พูดถึงนิดนึงเราเป็นโรงเรียนคู่แข่งกัน
ค่ะ
จริงๆเราต้องมีอะไรมาแบบประชันกันอะไรไหมคะ
คือของเนสเนี่ยนะจะไม่มีอะไรประชันค่ะ เพราะว่าเนสเป็นเสมียน <laughs> ดูแลโรงเรียนเพลินลีลานะคะแต่ของไบร์ทเนี่ยเขาจะมีการมาแข่งขันเพราะเขาเป็นนักเต้นของโรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้ก็มีนักเต้นหลายคนมากจะเป็นพี่โบพี่รอนนะคะ
นี่
หรือจะเป็นคุณครูเดชเนี่ยค่ะ ก็จะแข่งขันกันอย่างเท้าไฟเลยทีเดียว แต่จะบอกว่าถึงแม้ว่าชื่อโรงเรียนเนี่ยจะดูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่
เขาเรียกเรียบๆไม่ง่ายใช่ไหมคะแต่ว่าคนข้างในเนี่ยเด็ดมากเลยนะคะท่าเต้นเนี่ยเราเจอกันเลยนะคะ
อืม โอ้โห
speed dance ค่ะอะไรอย่างเงี้ยพูดพูดประชา
นี่เป็นเชียร์ลีดเชียร์ลีด
เชียร์ลีด
<laughs> ของไบร์ทนี่คือเป็นอีกฝั่งหนึ่งโรงเรียน speed dance ของเขานี่เพลลีลา
อ่า ค่ะ เลอลีลา
ชื่อชื่อโรงเรียนเพลลีลาก็จะแบบว่าพื้นๆเออ
จ้า
อนุรักษ์นิยมอะไรอย่างนี้ของเราก็จะแบบว่าร่วมสมัยละ
จ้า อืม
แล้วก็ตอนสุดท้ายนี่ก็จะมาประชันกัน
ใช่ค่ะ battle
ฝั่งนี้ก็จะเป็นแต่กองเชียร์ไบร์ทนี่คือร่วมเล่นเลยร่วมเต้นด้วยครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะเราคันมือคันไม้มาเพราะเราก็เต้นลีลาศอยู่แล้วเนสแบบบางที
โหคันมือคันไม้มันก็เกาโต๊ะเสมียนไป <laughs> ไม่ใช่แต่ก็มีแต่ก็จะมีบทเกี่ยวกับการเข้ามาแบบมีมีสีสันกันเนี่ยเพราะจะเจอทั้งตอนที่เจอไบร์ทอย่างเงี้ยค่ะมันจะแบบมีความรักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันค่ะแล้วก็จะอยู่ติดกับคือพี่พาเลทพี่พี่เพลินคือพี่โบบ่อยๆค่ะเพราะว่าจะเป็นตัวที่แบบชอบ
อ่าใช่
ยุ่งจุกจิกจุกจิกนิดนึงใช่น่ารักน่ารักไง
จุกจิก
ค่ะกุ๊กกิ๊กกันขนาดแบบว่าต้องเจาะต้องเขาเรียกว่าจิกเบาะไหมคู่จิ้นคู่นี้
ค่ะ เขาเขียนบทมาน่ารักนะ
อืม มันมันเป็นแบบว่า
มันมันจะเป็นเด็กๆมะ
พอเรา พอเราจีบกันปุ๊บทุกคนต้องแบบว่าโอ๊ยอะไรอย่างงี้
ใช่คือ
<laughs> เสียวมาก
คนใช่คือมุกที่เขาเขียนมาคือมันฮาแล้วมันดูน่ารักคือมัน
เสียวมาก
มันแบบมันไม่ได้เป็นความรักแบบผู้ใหญ่อะค่ะใช่เดี๋ยวคิดว่าถ้าคนได้ดูแล้วเนี่ยจะจะชอบคู่นี้นะคะชอบคู่นนท์กับพิมค่ะ
ใช่ครับ
อืมเหมือนเนสก็เพิ่งผ่านละครเวทีมามีสอนไบร์ทไหม
ใช่ ค่ะใช่ โอ้สอนไหมแม่ไบก็เพิ่งผ่านละครเวทีมาเหมือนกันแต่ของเนสจะเป็นละครเวทีร้องนะคะก็
ร้องนะ
ถามว่าจะสอนไหมเขาก็มีประสบการณ์ทางด้านการร้องเพลงเขาร้องเพลงดีอยู่แล้วแล้วก็เรื่อง <coughs> จ้า <laughs> เรื่องเต้นก็คุณครูค่ะที่เนี่ยสอนค่ะก็เราก็ให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนค่ะใช่
เออ
ค่ะเหมือนว่าเรื่องนี้ต้องเต้นแล้วก็ร้องด้วย
ใช
จะต้องแบ่งยังไงบ้างคะเพราะว่ามันต้องมีเหนื่อยมีเต้นมีร้องอะไรอย่างเงี้ย
่ มันต้อง หนทางเดียวคือซ้อมให้แน่นที่สุดครับผม
ร่างกายแข็งแรงด้วย
ใช่ก็คือถ้ามีเวลาว่างจริงๆเราก็ต้องหาเวลาออกกำลังกายด้วยเพื่อเพิ่มพลัง
ครับ
อืม
แล้วออกไหมคะ
ทั้งภายในทั้งร่างกายให้แข็งแรง
ค่ะ
อืม
และออกไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ่ะ
<laughs>
มีโดบยาอะไรก่อนนี่
<laughs> โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นครับผมก็เราเราใช้เวลาการซ้อมให้มันเยอะที่สุดก็จะออกมาดีที่สุดแน่นอน
ค่ะ
อืมค่ะให้ฝากติดตามชมละครเวที
ได้ค่ะก็สำหรับใครที่กำลังด้อมด้อมมองมองอยู่นะคะอย่าอย่าแค่ด้อมมองนะคะต้องมาจองเลยนะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะแสดงปีหน้าค่ะยี่สิบห้ามกราคมถึงยี่สิบสามกุมภาพันธ์นี้นะคะอย่าพลาดจริงๆเพราะว่าเราบอกเลยว่ายี่สิบสี่เพลงนี่ขนแต่เพลงว่าเพราะมาแล้วก็ใครที่เป็นแฟนเพลงสุนทราภรณ์เนี่ยไม่ควรพลาดค่ะจะได้รับฟังดนตรีที่แบบแนวใหม่เพิ่มมากขึ้นด้วยแล้วก็จะคนที่ชอบการเต้นลีลาศหรือว่าการจะเป็นเต้นสมัยใหม่เนี่ยผสมผสานกันอย่างลงตัวไงต้องมาติดตามชมในเพลงรักของเธอสุนทราภรณ์
ครับ
The Musical ค่ะ
อืมอันนี้ต้องฝากแล้วเนาะ
ใช่
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้อวยพรปีใหม่แฟนๆ Star News Station
ได้ค่ะ
เอาคู่กันเลยก็ได้
โอเค
โอเคค่ะ ตากล้องมีดุอ่ะ